สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนประตูชัยนะครับ ชั้นที่ 6 นะครับ ซึ่งสามารถที่จะมองเห็น เมือง เวียงจันทน์เมืองหลวงของสปป.ลาวนะครับ วันนี้นะครับผมหรั่งรอบโลกนะครับ พามาชม ประตูชัยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาดู รอบๆ landscape ต่างๆนะครับ ครับนี่ก็ ขึ้นบันไดมา นี่ก็ชั้นที่ 2 เดี๋ยวเราเดินต่อไป นะครับ อันนี้เข้าสู่ ชั้นที่ 3 นะครับ ก็จะมี เรื่องราว ประวัติศาสตร์นะครับ บรรยาย ความ สำคัญ
หนูยังไม่เกิดเลยพี่
ประตูชัยนะครับ Victory Monument or Victory Gate ก็จะมีลำดับเหตุการณ์ความสำคัญต่างๆนะครับให้ ดูเป็นรายละเอียด อันนี้ก็คือความหมายของคำว่า ประตูชัย เป็นคำผสมมาจากคำว่าประตูหมายถึงประตูและไซมาจากภาษาสันสกฤต คำว่าชยะซึ่งหมายถึง ชัยชนะ ในอดีตเรียกว่าอนุสาวรีย์เป็นอนุสรณ์สถานตั้งอยู่ใจกลาง นครเวียงจันทน์สร้างในระหว่าง ปีพ.ศ. 2500 ถึงปีพ.ศ. 2511 เพื่อเป็นการสดุดีวีรชนผู้ร่วมรบเพื่อประกาศเอกราชจากประเทศฝรั่งเศส ประตูชัยนะครับถูกตกแต่งด้วยศิลปะแบบล้านช้างนำสัตว์ในตำนานตามความเชื่อทางศาสนาพุทธเช่นกินรีและนาคเป็นต้นนี่ครับเคยมีเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมด้วยนะครับปี 1966 นี่ครับก็จะมีภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นครับเดี๋ยวเราจะเดินบันไดต่อขึ้นไป ชั้นที่ 4 นะครับ หลังจากผ่านชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ก็จะขึ้นไปชั้นที่ 4 ชั้นที่ 4 นะครับก็จะมี เรื่องราวหรือว่าสถานที่สำคัญ ของนครเวียงจันทน์นะครับก็มีพระธาตุหลวง พิพิธภัณฑ์ หอพระแก้วนะครับวัดศรีสะเกษ นะครับวัดสำคัญ สถานที่ต่างๆนะครับ บนชั้นที่ 4 ก็จะเป็นเวิ้งเป็นลานกว้างๆนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องอาหารลาวนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ ชนเผ่านะครับ ประวัติเรื่องราวของชนเผ่า ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น เรื่องราวของมรดกโลกนะครับ ที่ มีในประเทศลาวนะครับ ก็จะมีอย่าง หลวงพระบางนะครับ วัดภูจำปาสัก ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในสปป.ลาวนะครับ ทั่วประเทศ ก็จะมีนี้ทุ่งไหหินนะครับ พระธาตุหลวง ครับเดี๋ยวก็จะเดินต่อไปยังชั้นที่ 5 นะครับ คือ จากชั้นที่ 4 นะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นไป ชั้นที่ 5 ครับนี่ก็เป็นชั้นที่ 5 ซึ่งเรามองจากข้างล่างก็จะเห็นนะครับยอด ของประตูชัย ยังไม่สุดนะครับ มีขึ้นไปได้อีก ชั้นที่ 6 นะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศของนครเวียงจันทน์แบบพาโนรามานะครับ เดี๋ยวผมจะเดินรอบๆนะครับ ด้านหน้าก็จะ น่าจะเป็น ประตูเมนนะครับ ที่มี ลานกลมๆวงเวียนกลมๆเป็นรูปดอกบัวนะครับ ส่วนด้านนี้สำนักงาน นายกรัฐมนตรี
เป็นคนลาวจ่ายด้วยเงินกีบนะคะจะเสียประมาณ30,000ค่ะ
นี่ครับ ตรงยอดของ จตุรมุขนะครับ ก็จะมีรูปของเทวดา นี่ครับรอบๆดู นครเวียงจันทน์นะครับ นี่ครับ ก็จะมองเห็น ถนนนะครับ ที่ตรงมายังประตูชัยนะครับ นี่ครับ ผมก็มีโอกาสมาลาวหลายครั้งนะครับนี้เป็นครั้งแรกที่ ได้มีโอกาสขึ้นมายังชั้นบนสุด นะครับก็จะ มองเห็นโลเคชั่นต่างๆนะครับ ของ นครเวียงจันทน์นะครับเห็นวัดวาอารามนะครับตึกละฟ้าตึกสูงซึ่ง เวียงจันทน์ถือว่าเป็น เมืองหลวงที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับ นี่ครับก็จะเห็นมีสำนักงานอาคารของรัฐบาลนะครับ ตึกละฟ้าโรงแรม นี่ครับนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศนะครับทั้งชาวจีนชาวไทยก็จะมา ดูนะครับที่ประตูชัยซึ่งถือว่าเป็น อีกหนึ่งสัญลักษณ์อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของ นครเวียงจันทน์สปป.ลาว ตอนนี้ก็เปิดน้ำพุแล้วนะครับที่ ลานด้านหน้าประตูชัยนะครับ แล้วก็จะมีเพลงนะครับซึ่งดวงจำปาซึ่งถือว่าเป็นเพลง ฮิตหรือว่าเป็นเพลง ที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศนะครับ นี่ก็จะเป็น
หลายๆหลายๆคนมันก็
ต้นจำปาหรือว่าประเทศไทยเรียกว่าลั่นทมเป็นต้นไม้ประจำชาติของ ลาว